รถมอเตอร์ไซค์ที่เปลี่ยนโลกการแข่งขันอย่างไรก็ตาม 2026 Ninja ZX-10R จาก Kawasaki กลับมาอีกครั้งด้วยการปรับโฉมใหม่ที่เน้นไปที่แอโรไดนามิกอย่างเต็มที่ แต่ที่น่าสนใจคือการเพิ่มปีกหรือวิงเล็ตเข้ามาเพื่อเพิ่มแรงกดที่ด้านหน้าของรถให้มากขึ้น 25%เมื่อขับขี่ที่ความเร็วสูง และนี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุด แต่ทำไม Kawasaki ถึงตัดสินใจเพิ่มปีกเข้ามาในรุ่นนี้ มันเป็นเพราะว่าพวกเขาต้องการให้รถนี้สามารถแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพในการแข่งขันระดับโลก และนี่คือสิ่งที่ทำให้ 2026 Ninja ZX-10R แตกต่างจากรุ่น อื่นๆ ดีไซน์ที่เปลี่ยนโฉมอย่างล้ำสมัยโมเดลใหม่นี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้เน้นไปที่แอโรไดนามิกอย่างเต็มที่ด้านหน้าของรถได้รับการปรับปรุงให้มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่กระทัดรัดมากขึ้นรวมถึงการปรับตำแหน่งแรมแอร์เพื่อให้สอดคล้องกับหลักแอโรไดนามิกมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจคือการออกแบบที่เน้นไปที่ประสิทธิภาพการทำงานมากกว่าการดูดีแต่ที่น่าสงสัยคือว่าการเพิ่มปีกเข้ามาจะส่งผลต่อการขับขี่ในทางประจำอย่างไร เครื่องยนต์ที่มีกำลังใจขุมพลังของ 2026 Ninja ZX-10R มาจากเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำขนาด 998 ซีซี แบบ DOHC 4 วาล์วต่อสูบ ซึ่งสามารถสร้างกำลังแรงม้าสูงสุดได้ที่รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่นิวตันเมตรรอบต่อนาที ซึ่งเป็นตัวเลขที่ผ่านมาตรฐาน Euro5 แล้วแต่ที่น่าสนใจคือการปรับแต่งเครื่องยนต์เพื่อให้สอดคล้องกับการเพิ่มปีกเข้ามา ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสงสัยว่าจะส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของรถอย่างไร ระบบการแข่งขันที่ล้ำสมัย 2026 Ninja ZX-10R มาพร้อมกับระบบ IMU แบบ 6 แกนที่เป็นหัวใจสำคัญในการป้อนข้อมูลสถานะต่างๆของตัวรถ เพื่อให้ระบบอื่นๆทำงานได้ดีและแม่นยำมากขึ้นรวมถึงระบบ Kawasaki Cornering Management Function หรือระบบควบคุมจัดการตัวรถในการเข้าโค้ง ซึ่งประกอบไปด้วยระบบย่อยต่างๆ อย่าง Traction Control แบบสปอร์ต ระบบควบคุมการสไลด์ ระบบเบรกอัจฉริยะและระบบควบคุม Engine Brake แต่ที่น่าสนใจคือการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ในการแข่งขันจริงจะเป็นอย่างไร ฟีเจอร์ที่น่าตื่นเต้นนอกจากนี้ 2026 Ninja ZX-10R ยังมีฟีเจอร์ที่น่าตื่นเต้นอื่นๆ อีกมากมาย เช่นหน้าจอสีขนาด 5 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เพื่อใช้งานระบบสั่งการด้วยเสียง หรือใช้งานระบบนำทางแบบ Turn by Turn แต่ที่น่าสนใจคือการใช้ฟีเจอร์เหล่านี้ในชีวิตประจำวันจะเป็นอย่างไร การจำหน่ายที่น่าตื่นเต้น 2026 Ninja ZX-10R จะจำหน่ายด้วยกัน 2 รุ่นย่อยได้แก่ ZX-10R และ ZX-10R ซึ่งรุ่นท็อปสุดจะมีก้านสูบและลูกสูบจากแพงครวมไปถึงสายเบรกหน้าแบบถักอีกด้วย แต่ที่น่าสนใจคือราคาที่คาดการณ์ว่าจะแพงขึ้นอีกพอสมควรจากวิงเล็ตที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสงสัยว่าจะส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคอย่างไร คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าการเพิ่มปีกเข้ามาใน 2026 Ninja ZX-10R จะส่งผลต่อการขับขี่ในทางประจำอย่างไร และคุณคิดว่าราคาที่แพงขึ้นจะส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของคุณหรือไม่ ชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นลงไปในการแสดงความคิดเห็นเลย